วันนี้นะครับผมนะก็จะมาเช็คสต็อกหน่อยละกันก็ในเมื่อ เขาเรียกว่าไงวะเจ้านายไม่ค่อยทำงานนะเอาแต่เที่ยวแล้วก็มีหน้าที่เช็คสต็อกแทนเจ้านายนั่นเองนะครับผมว่าตอนนี้มีรถอะไรน่าสนใจเข้ามาใหม่บ้างนะไม่ว่าจะเป็นพวกกระบะห้องเย็นก็มีรถสปอร์ตก็มีอันนี้ของสะสมอันนี้ให้โชว์หน่อยโชว์หน่อยก็เป็นพวกโลตัสนะครับลูกค้านี่โลตัสของหายากนะในตลาดไม่ค่อยพบเจอนะหรือจะเอาเป็น แลมโบบิกินี่ อ๋อไม่ใช่เหรอ <laughs> มีหมดทุกประเภทเลยเอาเรียกว่าเรามีตั้งแต่รถทำกินไปจนถึงรถบ้านแล้วก็รถสปอร์ตลูกค้ามีทุกประเภทเลยตามหารถได้อยู่ request เข้ามาได้นะแต่วันนี้เราจะมาทัวร์ในรถเชิงพาณิชย์แล้วกันเนาะ เห็นไหมห้องเย็นก็พาดูไปแล้วตู้แห้งก็พาดูแล้วเวนจูรี่ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะผมนะหน้ากงหน้าเก่าหน้าใหม่คอมพิวเตอร์ก็มีนะครับลูกค้ากระบะคอกไม่เคยทำเลยว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวกระบะคอกนี่ไง อันนี้ไม่ได้เตรียม <laughs> อันนี้เรื่องจริงหันมาเห็นพอดีที่กระบะคอกลูกค้านะไม่ได้ทำเลยทะเบียนนี้อย่างว่าป้ายไม่อยู่อะรีโวหน้าหมูป่าได้เป็นเครื่อง 2.8 นะครับผมได้คอกเรียบร้อยอ่ะได้เพลาลอยด้วย ได้เพลาลอยด้วยนะลูกค้าเหรอโอ้ย liner ยังใหม่ๆอยู่เลยล็อกด้วย เครื่องจอก 2.8 นะเป็นตัว Z Edition นะครับ ทะเบียนก็ไม่มีแล้วฉันจะขายยังไงนะนี่เอาเป็นว่าเรามีเข้ามาแล้วกันนะเรียกว่ามีเพลาลอยอยู่นะมีข้อให้เรียบร้อยนะเผื่อใครสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมหาข้อมูลเพิ่มให้นะมาต่อนะนี่ก็ตรงหลังคาอลูมิเนียมเนาะส่วนอันนี้ตัวหายากของเราก็คือตัวสีดำรีโวนะอันนี้หน้าก่อนไม่ได้ change 6136อันนี้เป็นรถห้องเย็นรถห้องเย็นรถห้องเย็นกระทะผ่านะผมแล้วใครมาเช็คห้องเครื่องนี่ เขาไม่ได้ปิดไว้เหรอ ในเมื่อเขาไม่ได้ปิดเราก็พามาดูหน่อยละกัน นี่นะ รถเครื่องเรานะปิดได้ของปิดให้เขาหน่อยไหม สักพักหนึ่ง มีคนเดินมาไอ้ปิดทำไมเปิดไว้อะ จะไปรู้ไหมบักขำ รถห้องเย็นเยอะมากเลยครับลูกค้าหรือว่าจะเอาเป็นตัวสูงมากๆนี่สูงประมาณ1.9 เมตร 2 เมตร 10คันนี้เลยตัวสูงตัวสูงมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวพาไปดูรถก้านกล้วยหน่อยดีกว่ามันมีคันหนึ่งสองคันสองคันมั่งข้างหลังอ่ะอันนี้เป็น cargo box เปิดเทียบข้างได้ในตลาดไม่ค่อยมีแล้วนะหาน้อยแล้ว มีให้เลือกหลายประเภทเลยนะครับลูกค้าใครกำลังเริ่มต้นกิจการหรือว่าหารถเชิงพาณิชย์ไว้ใช้ในงานนะครับลูกค้าไปที่ไหนก็สภาพไม่จบไปที่ไหนก็สภาพไม่ได้ไปที่ไหนเซลล์ก็ไม่ดูแลจัดไฟแนนซ์ก็ยากลองมาที่กฤษดาดูรับรองจบแน่นอนนะครับผมนะมานี่แหละก้างกล้วย มีสองข้างอันนี้ก้างกล้วยอันนั้นชบาแก้วอ๋อไม่ใช่นะอันนี้เป็นกระบะก้านกล้วยครับลูกค้านี่เป็นไงพื้นเรียบนะครับผมทะเบียน5098ขอเช็คราคาให้สักครู่นะจ๊ะรู้เดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย5098คันนี้เป็นปี 2024 ค่าตัวอยู่ที่ 469,000 บาทไม่แค่ 50,000 โล ของเดิมแล้วแปลกพังได้รถใหม่ๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวอ้วเปิดให้ดูนะ อ่ะ พึงเรียบเลย อ่ะลูของได้เยอะของสะดวกพึงเรียกลิ้นไก่เป็นอะไรนี่ นะส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่นอนของผู้เฝ้าประตูผู้เฝ้ารถพัดลมยังไม่ปิดเลยนะ400,000 กว่า400,000 กว่าล็อกก็ดีเธอเอาเป็นว่าเรามีการกล้วยทั้งหมด2คันมีสีขาวคันสีบอลคันเหรอครับไปดูสีบอลต่อคิดว่าสีบอลล็อกไหม ไง อยากดูเพิ่มเติมคอมเมนต์มานะนี่ผมให้ดูคร่าวๆก่อน เรียกว่ามาเดินเช็คสต็อกซะหน่อยนะเจ้านายไม่ค่อยเช็คเจ้านายแต่เช็คอะไรก็ไม่รู้ เราอีกแล้วว่าอันนี้เป็นสีบอลดูเด็กเป็นพื้นเรียบเห็นไหมและข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมอ่ะเห็นไหมไอ้ตรงกระขอเกี่ยวเนี่ยเวลามันรัดโครงรัดของอะของมันไม่เด้งไปเด้งมานะเห็นไหมนี่มีทั้งหมด4มุมเลยครับผมนะใหม่ๆเลยมาอันนั้น400,000 กว่าใช่ไหมสีบอลเท่าไหร่วะเมื่อกี้คันสีขาวปี 24นะลูกค้า 469,000 บาทนะมาอยู่แค่ 50,000 โลส่วนคันสีบรอนซ์คันนี้ปี 20ครับลูกค้าค่าตัวเป็นแค่399เท่านั้นเอง399เท่านั้นนะจ๊ะผ่อนเดือนละ 6,000 เอาไปขนของได้หรือจะเอาเป็นรถนี่เดซูซูกิแครี่เครื่องเล็กๆขนของได้เหมือนกันมีข้อให้เหมือนกันอันนี้เท่าไหร่วะไม่เคยทำเลยนะคันนี้เคยปะ
จำไม่ได้อ๋อเคยเหมือนเคยทำตอนที่เราไปถ่ายรูป
โอ้
ไม่เป็นราคา
เฮ้ยใครกำลังหารถเล็กๆไว้ใช้แบบในตอกซอกซอยไว้ขนของแบบว่าไม่ได้หนักมากแบบไม่ได้กิจจัดเช่นแบบขนส่งน้ำแก๊สอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้ได้นะแสนกว่าบาทเองปี 17แสนกว่าบาท169,000กับซูซูกิแครี่ลูกค้าและอันนี้เป็นตัว2ระบบด้วยประหยัดน้ำมันอีกก็คือเป็นตัวแก๊ส LPG นะครับลูกค้านะสวยงามสวยงาม แก๊ส LPG ครับผมนะไงหูสภาพยังสวยๆอยู่เลยนะแสนกว่าบาทลูกค้าขนของได้หาตังค์ได้เหมือนกันนะครับลูกค้า สวยสวยแล้วปี 17ถามว่ามันเก่าไหมมันก็ไม่ได้เก่าจนเกินไปนะครับลูกค้าแล้วตะโคงตะแคงแข็งแรงด้วยดู เห็นไหมแข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะประมาณนี้ประมาณนี้นะหรือว่าจะรถเป็นตู้แห้งโฟล์คลิฟก็มีนะครับดูโฟล์คลิฟอีกหน่อยละกันนะวันนี้พาเดินทัวร์แล้วกันมาโฟล์คลิฟอยู่ไหนเอ่ยมีให้เลือกเยอะมากเลยนี่ว่าโฟล์คลิฟครับผมทะเบียน2752อาจจะดูเย็นๆหน่อยนะเพราะว่าวันก่อนฝนตกหนักมากโอ้โหลมแรงเกิน2752อันนี้โฟล์คลิฟเป็นปี 19ลูกค้าเดี๋ยวนะลงราคาผิดป่ะนี่โฟล์คลิฟ 300,000 กว่าบ้าเปล่า เฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้งเป็นดีแม็กปี 2019 ค่าตัวอยู่ที่ 300,000 กว่าและเปิดข้างได้2ทิศทางงงกันดิมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้กว้างกว่าเปิดข้างได้ฝั่งนู้นเปิดได้นะฝั่งนี้ก็เปิดได้เหมือนกันเฮ้ยแจ๋วว่ะล็อกได้ด้วยเห็นไหม เปิดแล้วจะเปิดด้วยวะล็อก ไง เป็นพื้นเรียบอีกต่างหากนี่ดูเฮ้ยแจ๋วว่ะใครที่ทำธุรกิจขนส่งต้องใช้ขนของหนักนะครับลูกค้าหรือว่าขนส่งมอเตอร์ไซค์คันนี้ได้นะได้เป็น D-Max ด้วยนะแบรนด์ตลาดนะครับลูกค้ากำลังเครื่องอยู่ที่ 1,900 นะครับผมนะผ่อนเดือนละ 5,000 บาทสวยสวยโฟล์คลิฟต์เปิดเทปข้างเปิดซ้ายเปิดขวานี่เพิ่งเคยเห็นคันแรกเหมือนกันนะประมาณนี้ลูกค้าคุณกำลังหาอะไรอยู่ถามตัวคุณก่อนคุณกำลังหาอะไรอยู่ถ้าคุณหากระบะตู้แห้งผมมีรองรับตั้งแต่ความสูงเมตร6เมตร8ไปจนถึง2เมตร10ถ้าคุณหาตู้เย็นผมมีห้องเย็นทุกประเภท MPC เอยเบิ้มเอยหาอะไรล่ะโคเวเหรอโยฮูมีทุกอย่างนะครับลูกค้าหรือหารถคอกมีเหมือนกันให้เลือกหลายคันก้านกล้วยก็มีหรือจะเอาพวกรถตรงรถตู้ขนของก็มีนะตัวอีโคโนมี่มีให้เลือกหลายประเภทเลยเอาเป็นว่ามาเจอกันที่กฤษฎากู๊ดคาร์ก่อนแล้วผมจะพาเดินทุกอย่างเลยแล้วคุณบอกสิ่งที่คุณต้องการมาฉันต้องการความสูงเท่านี้รถเท่านี้ นะและอย่างช่วงนี้แคมเปญดีๆเพียบ 0% รถเย็นห้องเย็นทำได้เปล่าที่กฤษฎาทำได้นะ 0% นานสูงสุดถึง 3 เดือนไปเลยเอาไว้เจอกันที่กฤษฎาแล้วกันนะวันนี้ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับผมวันนี้มาเช็คสต็อกคร่าวๆว่าเรามีรถประเภทอะไรบ้างนะครับผมนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก่อนไปดูข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ